หนูเจาะข้อมูลได้แล้วแต่หนูเข้าระบบความปลอดภัยไม่ได้เลยอะ
โอ้สำคัญซะด้วย
ระวังค่ะปู่
โอ้ปู่ทำพังเหรอ
ไม่ค่ะปู่ทำได้ดวงดีชะมัดเลยอะมาหาวิธีพาเบนและยานกลับมาที่นี่กันเถอะ
เตือนภัยเครื่องจักรลดการทำงานเหลือแค่ 70%
โอ้ยมีใครกำลังก่อกวนฉันอยู่เนี่ย
เธอหมายความว่าวิลแก๊กซ์ต้องการยานฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ
เขาร้ายกาจมาก
งั้นเราจะต้องรีบหยุดมันให้ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ถอยไปเจ้าหนู
ผมทำเองได้
ฮึบ รอก่อนฉันจะไปเอาเหล็กที่มันใหญ่กว่านี้
เชื่อแล้วว่าเราคงจัดการเองไม่ได้อะ
ฮัลโหลเบนได้ยินไหม
เกวน
ฉันเจาะระบบนำทางได้แต่วิลแก๊กซ์กั้นระบบควบคุมไว้นายจะไปห้องบังคับหน่อยได้ไหม
เรากำลังพยายามอยู่โอ้เขาเปิดประตูนี้ได้มา
เดี๋ยวนะ
เอาล่ะกัปตันแบ็คเคปผมจัดการวิลแก๊กซ์ส่วนคุณบังคับยาน
เกาะให้ดีเถอะฉันจะทำให้เธอลืมประสบการณ์นี้ไม่ลงเลยล่ะ
ไม่นะ
เบนเปิดประตูแล้ว
งั้นเหรอ
เฮ้ยวิลแก๊กซ์ร้อยแดดเผานั่นเท่ดีนี่
แดดเผาเหรอ
ได้เวลาจัดการเจ้าเอเลี่ยนขี้เรนี่อึ๊บว้าว
กัปตัน
ไม่ต้องห่วงฉันแค่ต้องพักสักหน่อย
เจอกันตัวต่อตัวอีกแล้วเจ้าหนูเอ้ย
มันคือ10-1ต่างหากล่ะ
ก็สู้อยู่เกียไม่ได้
ว้าว ฮะ ว้าวไม่เหมือนเดิมแต่เจ๋งชะมัด เฮ้ยระวังหน่อยไม่รู้เรื่องไงว่าแกนี่อันตรายแค่ไหน
ฉันตามหาอยู่พอดีเลย
รีเซ็ตตัวก่อน
โอ้โห ขอบใจสำหรับพลัง
ต้องรีเซ็ตตัวก่อนนะ ทำแบบนี้
พลังช่วยอะไรนายไม่ได้หรอกนะ
นี่
นายอาจจะพูดถูกโอ้เกวนช่วยฉันหน่อยสิ
คิดออกแล้วแค่ พุ่งชนเลย
ไม่เห็นได้ผลเลยเกวน
เงิน6 ล้าน
ไม่มีใครช่วยนายได้หรอกนะ
แบตเตอรี่เกือบจะตัน
เฮ้ยปล่อยนะ
คลิปนินจา
ด้วยความยินดี
ขอบใจ
โอ้ไม่
อ่อนแอสมกับที่เป็นมนุษย์เลย คนเดียวทำอะไรไม่ได้หรอก
โชคดีที่เขาไม่ใช่ตัวคนเดียวนายไม่มีทางชนะได้หรอกจะปลา
กัปตันพูดถูกเวนเปิดประตูยาน
ฮะมันมีแรงดันนะแน่ใจเหรอ
เชื่อฉันเร็วเข้า ก่อเอาไว้กัปตัน
ไม่
โอ้หัวไวนี่เจ้าหนูเจ้าหนู
ว้าวว้าวว้าวฮะ เฮ้ยปล่อยฉันนะ
นายไม่มีทางเลี้ยงฉันพ้นหรอกนะไอ้หนูเอ้ย
ไม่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 โอ้ไม่
คิดนินจา
อี นายควรจะไปหาหมอฟันหน่อยนะ
เป็นไปไม่ได้
โอ้ฉันตื่นแล้วโอ้ไม่นะอีกแล้วเหรอ แต่ตอนนี้พลังฉันยังไม่เต็มเลยด้วยซ้ำ
อันนี้ไม่มี
เกิดอะไรขึ้น
ในโทรศัพท์
นี่ฝีมือนายเหรอ
ฉันไม่รู้
เล่นในโทรศัพท์ตลอด คลิป ก็ในโทรศัพท์
ทุกคนไปหลบข้างใน
อัดคลิปในโทรศัพท์ตลอด ไม่มีอัดในคอม
ปลอดภัยกันดีนะ โอ้
สายฟ้านั่น
เหมือนตอนนั้นเลยหายไปตอนนายคืนร่างอะเป็นยังไงบ้างเบน
อย่ามาใกล้ฉัน
ว้าวใจเย็นนะเราจะช่วยกันหาทางออก
เออ
ฉันอาจทำทุกคนเจ็บ
เห็นเปล่าว่าจะฆ่าปู
ฉันคุมมันไม่อยู่อะ
ในที่สุดก็เข้าใจนะ
ถ้าฆ่าเสร็จปุ๊บโดนเล่นงาน
ถ้าเจ้ายังฝืนใช้ออมนิทริกซ์แล้วก็จะเกิดหายนะต่อทั้งตัวเจ้า
มา
และคนที่เจ้ารัก
ไม่
หลานเชื่อคำพูดของวิลแก๊สเหรอ
มาได้ได้
ทุกอย่างเลวร้ายขึ้นผมจะไม่ต้องทำ
ปูคะ
ปู่รู้สึกไม่ดีเลย
รีบส่งออมนิทริกซ์มาให้ข้าแล้วเราจะได้จบเรื่องนี้กันสักทีหนึ่ง
ก็ได้ก็ได้ขอเวลาบอกลาสักหน่อยเถอะ ก็อาจร้ายจริงแต่ฉันเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าเชื่อมั่นในตัวแก
เฮ้ย เฮ้ยมันโดนแมงดามัน
ถ้าอยากได้ออมนิทริกซ์นักแล้วก็มาแย่งเอาไปเองเลยสิ
ได้อยู่แล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงฉันยังไม่รู้ท่าไม้ตายอ่ะแป๊บนะล้อเล่นฮ่าจำได้แล้วท่าหนึ่งไปเลยบรูเมอร์แรง
น่าสมเพชที่เจ้าคิดจะใช้อะไรกันล่ะฮะ
โอ้อย่างนี้สิบินกลับมาด้วย เหรอ โอ้ กรอกกรอกกรอกอ่ะเสริมพลังหน่อย โอ้โหมากเกินไปแล้ว
เอเลี่ยนตัวใหม่นั้นมีพลังมาก
ฉันเกรงว่าลำพังแค่นายทำวิลแกสคุมตัวกรด้วยไม่ไหวอย่างแน่นอนก็แค่รู้สึกนะ ไม่ได้กลัว ฉันไร้ความรู้สึกนะเริ่มต้น การรวมร่างกันนะ
กันแบน100%ไม่มีแบน
เตรียมตัวเตรียมใจพบกับ
อายุ
สถานโลกัน
เป็นปุ๋ย
ตอนนี้แหละโอกาสเหมาะที่จะพาทุกคนหนี
เลยเป็นปุ๋ยเลยอ่ะ
ทางนี้เร็วเข้า
เบน
เชื่อ
ไปฟาร์มดีกว่าต้องลง
เวเทอร์เฮดเหรอเป็นอะไรไปแยกกันอยู่3ตัวไม่ไหวอย่างนั้นเหรอ
เตรียมตัวเตรียมใจพบกับพายุสถานโลกัน
ฮึบเชื่อ โอ้2 ต่อ 1เหรอธรรมดาแฟร์มากโอ้
ข้ายอมทำทุกอย่างเจ้าเด็กโง่เอ้ย
ไม่ถึงยอมทำงานให้วิลแก๊กซ์
วิลแก๊สสัญญาว่าถ้าทำงานให้จะยกโลกให้เรา
พวกนายก็เชื่อเหรอวิลแก๊กซ์ต้องการทำลายโลก เขาโกหกฉันโกหกพวกนายด้วย
นั่นก็มีความเป็นไปได้นะ
ไม่ต้องมองฉันเลยฉันไม่ได้พูดนะว่าไว้ใจวีแก๊ส
นั่นแหละไม่ต้องสนใจพลังเอเลี่ยนที่อัพแล้วนี่ ดีจริงที่เป็นตัวของตัวเองสักที
เจ้าไม่สมควรที่จะได้พลังของออมนิทริกซ์เลย
ว้าว แกเองก็ไม่ควรจะยิงเลเซอร์มาถ้าไม่รู้วิธีใช้มัน
เจ้าทำได้ก็แค่ถ่วงเวลาเท่านั้นแหละไม่นานเจ้าจะอ่อนแรงและเมื่อถึงตอนนั้น
ถ้าบอสกลายเป็นปุ๋ย
ก็ไม่ได้หยุดข้าได้ละ
พอบอสกลายเป็นปุ๋ย
ทำอะไรแล้วเจ้าพวกโง่เอ้ยฮะ
เจ้าไม่ได้คิดจะมอบโลกให้กับพวกเราเลยแบบนี้เรียกว่าการหักหลัง ซึ่งทำให้พวกเรารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เราที่จริงก็โกรธแล้วล่ะพวกเราจะยึดออมนิทริกซ์มาเองสภาพอากาศวันนี้มีพายุฝนฟ้าคะนองที่จะสร้างความเสียหายอย่างหนักหน่วง
บอสก็เป็นปุ๋ย
ลีเซ่
อะไรกัน น่าจะพวกโง่
ตอนนี้เราไม่ได้แล้ว
พยากรณ์เรื่องนี้ไว้ด้วยหรือเปล่าล่ะ
น่าจะเห็น เฮ้ยได้
คำนวณผิดพลาด
พอดีเป๊ะเลย
รุนแรงน่าดูเลย
ทำดีมากเบนวิลแก๊กซ์และเวเทอร์เฮดคงไม่มากวนใจเราสักพักแหละ
ทำให้นายมีเวลาฝึกใช้เอเลี่ยนตัวใหม่นี่
ใช่ไม่อยากเชื่อว่าวิลแก๊กซ์จะยอมทำแบบนี้เพื่อให้ได้ออมนิทริกซ์
ฉันสิไม่อยากเชื่อว่านายจะยอมยกให้มัน
ฮะใช่มันทำให้ฉันสับสนน่ะความจริงก็คือถ้าฉันยังใช้มันอยู่ก็ยิ่งก่อเรื่องซึ่งฉันไม่อยากทำ
อย่าคิดแบบนั้นเลยเบนพวกนั้นน่ะม ทำให้เราสับสน
แต่สุดท้าย ผมก็เลือกที่จะเชื่อในตัวเอง
รู้สึกสงสัยบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
งานเข้าอีกแล้ว
มีแต่โอเวอร์โฟเท่านั้นแหละที่จะช่วยได้
ไม่เอานะเจ้าบอลยักษ์นี่จะไปสู้กับไฟได้ยังไงกันเรา โอ้ใช่น้ำไงฉันจะจัดการมันด้วยความอัจฉริยะของเบน
มันคืออะไร
สลิงช่วยชีวิตขนาดใหญ่
โอ้ ขอบคุณค่ะมนุษย์หมีแพนด้ายักษ์
ยินดีฉันไม่ใช่แพนด้าแต่ฉันก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยความพยายามของฮีโร่ทำให้เกิดอนุสาวรีย์ขึ้นมา
พ่นไฟ
ทิมบักทูมาช่วยแล้ว
อยากเก็บเลย
ช่วยเหรอนายมาช้าไปหนึ่งก้าวแล้วล่ะพวกเอ๋ย
รู้สึกว่าผลปีศาจมันหายไปตลอด
ช่วยพ้นจากสุดยอดวายร้ายอย่างนายไงล่ะ
คนดีต่างหากเรา
และนายคือสาเหตุที่ทำให้เรือไฟไหม้
ฉันมาดับไฟไม่ได้มาจุดไฟนะนอกจากฉันจะเป็นฮีทบรอส
ฉันไม่มีเวลามาตอบแล้วลิ้มรสลูกดอกยาพิษพานาเมเนียนหน่อยเป็นไง
เฮ้ยฉันไม่ใช่วายร้ายนะ
อย่าถอนพิษ ฉันจะจับตาดูนายเอาไว้จะวายร้ายรอก่อนเถอะไปละ
เดี๋ยวนายไม่ควรจะยิงลูกดอกใส่ใครแล้วบินหนีไปแบบนี้กลับมานะ ตัดสินกับบริเวณตัวเองซะ
เอาล่ะเจ้าหนูฉันอยากรู้แล้วสินายคือเด็กที่แปลงร่างเป็นตัวอะไรนั่นอย่างนั้นน่ะเหรอ
ผมชื่อเบนและแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้
น่าสนใจนะนายช่วยแปลงร่างให้ดูหน่อยได้ไหมล่ะฉันจะได้แสดงเป็นฮีโร่ตัวจริง
ไม่เอาน่าทั้งคู่ต่างก็เป็นฮีโร่อะ
ตัวปลอมเนี่ยนะเหรอฮีโร่นะ <laughs> เก่งเนี่ย
หน้านายนั่นแหละคือปัญหาละ
เฮ้ยเหล่าฮีโร่จับมือเร็วจับ มือสิ
พูดจริงๆนะฉันไม่เคยเจอใครที่มีพลังเหมือนกับนายเลยสักคนเดียวนะมันช่างประทับใจจริงๆ
กระเป๋าของนายก็เจ๋งชะมัด มั้งนะ
นายพูดจริงหรือเปล่า
แน่นอนนายเป็นคู่หูฉันก็ได้
ถ้างั้นฉันขอเป็นหูนะส่วนนายเป็นติ่งหูละกัน
โธ่ไม่เอาน่า
เวนมานั่งดูโชว์ดีกว่าฮีโร่เขาคุยกัน
คิดว่านายจะสู้ฉันได้จริงเหรอ ฉันจะแสดงให้ดูทีมบัคซีโร่
แท่นสะกดจิตของฉันจะทำให้นายตัวแข็งทื่อณบัดนี้ พลังของนายเทียบกับขวดควันนินจาไม่ได้หรอกนะ <laughs> ฉันยังคงเห็นนายได้กลิ่นด้วย กลิ่นมันแย่ชะมัดเลย เครื่องมือเพิ่มความแข็งแกร่งแสนอัจฉริยะ
ปูครับไงไม่จอดนี่ล่ะ ผมหิวจะแย่ ที่ที่เราจะไปเนี่ยมีอะไรพิเศษนักเหรอ
เชื่อสิ คุ้มค่ากับการรอคอยแน่ มาถึงแล้ว
เลิกทำได้ไหม
ร้านนี้ดูดีนะ
ไม่นะเราไม่ได้มากิน เราจะลงไปที่นั่น
เหรอ
ฉันไม่มีทางลงไปเด็ดขาดเลย
จะลงไปหรือยอมกินของเหลือที่อยู่บนรถลัสบักเก็ตล่ะ แน่ใจนะว่านี่เป็นร้านอาหาร เหมือนหนูจะเห็นแมวมีรอยสัก
ฉันว่าเป็นหนูนะ
เรามาถูกที่แล้ว
รหัสผ่าน
อะโวคาโด
ใครจะรู้ เป็นร้านเบอร์เกอร์ กลิ่นหอมน่ากินดีจังเลย
ขอต้อนรับสู่บิสโตอีคอกนิโตร้านนี้พิเศษมากจนปู่ต้องจองไว้ก่อน 8 เดือนเลยนะ โอ้ขอโทษครับขอเมนู 3 ที่
เราไม่มีเมนู
อ๋อ พวกคุณเอง
เมนูที่ต้องการมีสลักไว้บนเคาน์เตอร์แล้ว
เป็นไฮโรกลิฟ
และจะอ่านออกได้ยังไงอ่ะ
เรามีเมนูเด็กที่มีรูปภาพนะ
โอ้ รูปภาพ เนื้อเยอะไป ผักแยะไป นี่ก็แยะไป เฮ้ย ไม่อยากเชื่อ ร้านนี้มีแต่ชีสเบอร์เกอร์ ช็อกโกแลตทอดกรอบบัวใน rock candy ด้วย
เอาแบบโรย sprinkle หรือเปล่าล่ะฮะ
โอ้โหโรยด้วยครับ
เอาล่ะ นี่เบอร์เกอร์ปลาหมึกกับน้ำเต้านะ ขนมปังยัดไส้มะเขือเทศและผักกาด และสุดท้ายช็อกโกแลตชีสเบอร์เกอร์ทอดกรอบเคลือบ rock candy โรยด้วย sprinkle
ไม่เคยเห็นอะไรงดงามเท่านี้มาก่อนเลย
ต้องกินด้วยอุปกรณ์ที่ถูกต้องด้วยนะ ถ้าหากต้องการอะไรอีก ผมยุ่งอยู่
เอ๊ะ
เป็นอะไรไป ขอฉันดูหน่อย ใช่ ดูไม่ดีเลย ฟันผุเต็มไปหมดน่ะ
ฝันผุเหรอ
ร้านกินของหวานเยอะมากนี่เธอทำให้ฟันผุแบบนี้
ผมเหรอไม่จริงอ่ะ มันไม่ได้แย่ป่านนั้น ผมน่าจะ พอกินไหวอ่ะ
เราจะได้เห็นเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ซึ่งทำให้ลูกค้าคนอื่นไม่สบายใจ ช่วยไปพบหมอฟันร้านข้างๆที
แปลกจังเลย
ฮะ รีวิวคลินิกร้านได้ดีทีเดียว คิดว่าจะไม่ได้กินลูกอมอีกแล้ว แต่หมอฟันคนนี้ช่วยอุดฟันให้ได้ราวกับเวทมนต์
ว้าวกำลังปิดร้านพอดี
อุดฟันผมทีครับ
ไหน หมอขอดูหน่อย งบ <laughs> ล้อเล่นนะเข้ามาสิจะได้รับเธอกับเครื่องทรมานซะเลยล้อเล่นนะ
แปลก แปลกจริงๆเหรอ
ว้าว เจ๋ง หมอฟันมีของแบบนี้ได้ไงอะ
เขาคงเป็นนักผจญภัยน่ะ
ว้าว เจ๋ง
เอาละเตรียมพบกับคุณเข็มกรอโอ้ไม่ชอบคุณเข็มกรอเหรอบอกให้นะมองไปที่คริสตัลด้านบนแล้วเธอจะได้ไม่สนใจหมอ
งดงามมาก